ซึ่งก็จะเป็น
จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ที่วัดมณีชลขัณฑ์ ตำบลพรหมมาสตร์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายปรัชญา เปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนจิตอาสา เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 300 คน ด้วยการเก็บผักตบชวาและวัชพืชแม่น้ำลพบุรี รวมถึงการกวาดขยะและใบไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณวัดมณีชลขัณฑ์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนทุกภาคส่วน ได้มีส่วนร่วมกันในการทำคุณประโยชน์แก่สังคม ชุมชนและประเทศชาติ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อสร้างประโยชน์สู่แก่อาณาประชาราษฎร ให้มีความสุขสวัสดิ์ มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างพอเพียงและยั่งยืน ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด ศาสตร์พระราชา แห่งสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ก่อให้เกิดโครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ ที่ยังประโยชน์อเนกอนันต์แก่ปวงประชา และสร้างความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงแก่ประเทศชาติ ทั้งยังพระราชทานขวัญกำลังใจ และความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ประสบทุกข์ภัย ให้สามารถพ้นผ่านความยากลำบากไปได้ ตลอดจนพระราชทานโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้มีส่วนร่วมในการทำคุณประโยชน์ แก่สังคม ชุมชน และประเทศชาติ